คำเตือน คลิปวิดีโอที่จะได้รับชมต่อจากนี้ สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาล่อแหลมหยาบคาย เยาวชนที่อายุไม่ถึง 18 ปีควรได้รับคำแนะนำเจ๊เตือนแล้วนะ
กราบสวัสดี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 ท่านสุภาพบุรุษสุภาพสตรีและชาว LGBT ทุกท่านด้วยนะคะ มาพบกับเจสนวยสนวยโหโคเองค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากเจเองนะคะ โอเค มาอัปเดตกลุ่ม Lucky Time กันนิดนึงค่ะ กลุ่ม Lucky Time ของเรานะคะรอบเช้าวันนี้ พี่คิงก็มาแจ้งเกม PG ไว้ 4 เกม Joker 4 เกม แล้วก็ PP อีก 4 อีก 2 เกมค่ะอ่ะโอเค ใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Lucky Time ของเรานะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ค่ะในใต้คอมเมนต์เนาะเดี๋ยวเจทิ้งลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วค่ะปักหมุดไว้เรียบร้อยแล้วโอเค เข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะในกลุ่มของเราก็จะมีการบอกเทคนิควิธีการเล่นว่าเกมไหนมันกำลังแจกกำลังแตกอยู่นะคะ แต่ก็ไม่100%เนาะแต่ถือว่าเป็นโอกาสดีๆในการเลือกเล่นเกมได้นะว่าช่วงเวลานี้เห็นไหมเพื่อนๆก็จะมาแจ้งว่าเอ้ยเกมนี้มันกำลังแตกมันกำลังแจกอยู่เนาะก็สามารถเลือกเล่นได้นะคะ ว่าเกมไหนมันไม่แตกเกมไหนมันไม่แจกนะเห็นไหมก็มีคนมาบอกอยู่ตลอดเวลานะคะโอเค ในกลุ่มก็ประมาณนี้ค่ะ ก็มีสมาชิกทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย5,000 กว่าคนแล้วค่ะเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกวันทุกวันจริงๆค่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เจจะไปเล่นเกมอีแปะไคเชียนวินหน่อยค่ะเพราะว่าเมื่อวานไปจัดแมวมาอีแมวแมวนรกอีเวน ก็ขาดทุนไปค่ะเนาะก็มาเล่นแปะดีกว่าค่ะโอเคมากันเลยค่ะไปก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะคะไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบเนาะโอเคไปกันเลยค่ะกับเกมอีแปะไคเชียนวินจ้ะมา มาค่ะกับเกมอีแปะไคเชียนวินพกทุนมาที่800กว่าบาทเนาะเดี๋ยววันนี้เจจะหากำไรไปซื้อยานอวกาศไปเที่ยวดาวอังคารสักหน่อยไข่ดอกอ่ะดูซิว่ามันจะแตก10ล้านหรือเปล่าค่ะมา800อุ้ยสวยค่ะดอกแรกก็มา12บาทแล้วค่ะความฝันอยู่ไม่ไกลไข่ดอก <laughs> อ้ายยังมี10ต่อเนื่องค่ะลูกเจมาไหม อ่ะแน่นอนค่ะความฝันเจคงมาคงอยู่ไม่ไกลแน่นอนค่ะถ้ามาแบบนี้ ที่ไหนละเจเงียบเลยค่ะเงียบเป็นสากกระเบือเลยค่ะอีเวนโอ้ย โอ้ยโอ้โหประทัดเต็มแผงค่ะฟรับ ยังมีต่อเนื่องค่ะชิงชาบม้าช่องสอง นะ ซื้อไปเลยค่ะอ่ะ มีเพื่อนถามเยอะเนาะว่าทำไมเจชอบเล่น10คูณ14อ่ะเจว่าไอ้10คูณ14เนี่ยมันจ่ายเยอะกว่าคนโอ้ย แหม กำลังโม้เลยค่ะว่า10คูณ14เนี่ยมันเขาเรียกอะไรมันได้เยอะเนาะโอ้ยลูกเคก็มาค่ะอ่ะ เจว่าสำหรับเจนะเจ ชอบตัว10คูณ14มากเพราะว่าลายนี้มันจ่ายเยอะกว่าลายอื่นๆเนาะเจก็ลองไปเล่นมาแล้วแหละว่า10คูณ12 10คูณ16 10คูณ18หรือว่า ต่างๆนานาเนาะเจว่ามันไม่ค่อยจ่ายอ่ะอย่าพูดเยอะค่ะเดี๋ยวมันตกดาวอีก อ่ะ มา ก็นั่นแหละก็เจ๊ว่า10คูณ14มันถือว่าเป็นลายที่จ่ายเยอะเนาะสำหรับเจ๊นะ สวยค่ะแบบนี้ไปค่ะมาดูซิว่าจะได้ไปดาวอังคารหรือเปล่าไข่ดอก โอ้ย แหมถ้ามาแบบนี้คงได้ ไม่ได้ไปดาวอังคารเนาะ คงได้เปิดดูดาวพระศุกร์อย่างเดียวไข่ดอกโอ้ยลูกเคแหนก็ยังมาอยู่มาอยู่เจมีโอกาสได้ไปดาวอังคารแน่นอนค่ะ ปั๊บนิ่งนิ่งค่ะนิ่งแล้วจ้ะ โอ้โหลูกเอ เจมาปั๊บ อย่านิ่งแบบนี้ครับแปะ แม่ ใจเสีย โอ้โหสวยงามค่ะคิวมาช่องหนึ่ง สวยงามตามสั่งไข่ดอกเจฟรับโอ้โหเต็มแผงไปไข่ดอกมีวายเชื่อมแบบนี้ฟรับดูสิกบทองยังเบา140 บาท แหม เป็นยังไงล่ะอย่างที่เจ๊บอกเนาะของเจ๊ถ้าลายแบบ10คูณ14ถือว่ามันจ่ายแล้วก็มันจ่ายดีนะ นี่ก็กำไรมาแล้วซื้อมาเท่าไหร่250 บาทโอ้ยเหลืออีก2หมุนอย่าบอกนะจุดแค่นี้นะ ไม่เอานะแปะนะ อีดอก โอเคได้มาไม่เยอะค่ะ353 บาทเนาะ แต่ถือว่าจ่ายอยู่อ่ะโอ้ย รู้สึกว่าลายนอกลายคำนวณมันก็ดีอยู่นะ อ่ะพอพูดปุ๊บเงียบปั๊บเลยค่ะอีเวน ใช่จ้ะ เงียบแบบนี้เช่นเคยค่ะซื้อค่ะ มา10คูณ14เนาะสำหรับเจ ดูสิ ว่ามันจะตกดำหรือเปล่าเนาะ โอเคสวยค่ะ ไม่ต้องพูดนะไปเยอะๆค่ะไปอย่า เสียวจ้าอีเวน อย่าตกดำอย่างเดียวค่ะโอเคสวยงาม very good ค่ะไปค่ะ มา ไม้นี้แหละ มันต้องได้เงินไปดาวอังคารค่ะไปซื้อจรวดไปดาวอังคารเนาะ โอ้ยสวยจ้ะลูกเคมาช่องสองมาครับสวยงามตามสั่งค่ะเต็มแผงไปเลยค่ะอีดอกเฮ้ยอย่าบอกนะ อย่านะอึดโอ้โหเข้าฟรีเฉยค่ะอีดอกโอ้ย แหม ได้ scatter มาเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห8หมุนฟรีๆไปค่ะอีดอก แน่นอนค่ะกำไรนี้ครับเป็นยังไงล่ะ ดาวอังคารอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมไข่ดอก สวยประทัดจ้า สวยงามลูกเจลูกประทัดตอนนี้โอ้โหดูสิดูมันสิลูกเคมา เป็นคิวไปแทนค่ะลูกเคโอ้โหความหวังหมู่บ้านค่ะ แหม602 บาทดูสิดูมันทำดูมันทำ เราซื้อมาละ500ได้กำไรมาแล้วเนาะครับสวยงามจ้ะขอลูกเคค่ะ ปราทัดจ้าสวยไปค่ะอีดอก แน่นอนค่ะ ได้แล้วค่ะ ได้ทุนไปเที่ยวดาวอังคารแล้วค่ะ ไปซื้อที่หน่อยเนาะเอาที่แบบอยู่ที่นี่เมืองไทยแบบ มันน่าเบื่อไปเที่ยวดาวอังคารดีกว่าโอ้ยดูสิ ไปเที่ยวอเมริกาอะไรมันก็ใกล้ๆไปเนาะไปดาวอังคารดีกว่า โอ้โหดูเคมาค่ะ แหม่ ยังน้อยนะ จะได้ไปไหมในดาวอังคารครับโอ้โหอย่าบอกนะว่าเข้าเฮ้ยฟรีในฟรี2รอบเลยอย่าบอกนะ โอ้โห โอ้โห1 2 3 4 5 5ตัวค่ะโอ้โห10ไม้10หมุน ได้ฟรีมา18ตัวเด้อ แน่นอนค่ะความฝันอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างที่เจ๊บอกเนาะไปดาวอังคารได้แน่นอนแล้วค่ะแบบนี้ครับลูกคิว อย่าโอ้โหลูกเคสวยจ้ะเต็มกระแพงโอ้โหลูกเอ สวยค่ะอีแปะ มาดีเด้อแปะมาดีเด้อในรอบ lucky time รอบนี้เนาะ แหม อึส ลูก10จ้าคิวอ๋อคิวก็ไม่มีเชื่อมนี่เวน โอ้ยไม่ต้องพูด อ่ะขออีกนิดแปะครับ ลูกเคมาจ้าลูกเจลูกประทัด อึสโอ้โหลูก10ชิงฉาบจากลูกเคโอ้โหต่อเนื่อง combo แบบไม่มีหยุดไม่มีพักไม่มีผ่อนไข่ดอก พักผ่อนก็โดนอะไรล่ะโดนยึดสีเวนอ่ะคนละเรื่องแล้วค่ะมา อึส อย่านิ่งอย่ากริบไปต่อเนื่องค่ะลูกเจ ครับ ถ้าฟรีในฟรีมาอีกนี้ รู้สึกว่าแบบ เกินจินตนาการไข่ดอกนี่ก็เจก็เป็นครั้งแรกเนาะที่แบบได้ฟรีในฟรีมา2รอบแล้วก็18อุ๊ยดูสิ18ตัวเนาะ โอ้โห อึสได้มา 2,863 บาทแล้วค่ะลูกเอโอ้โห ขอหน่อยอีกหน่อยครับ โอ้โหลูก10เต็มแผงเลยค่ะ อีกหน่อยครับแปะไม่เอาอึส 2,900แล้วเด้ออึสลูกเจเอ้ยลูกเอมัวไปแล้วค่ะโอ้โหยังมีคอมโบต่อเนื่องค่ะสวยงามค่ะ ดูสิได้มา 3,000 กว่าบาทแล้วค่ะ อึส โอ้โห ได้มาเท่าไหร่เนี่ย 3,038 บาท เป็นอะไรที่แบบ perfect ค่ะอ่ะถ้า perfect ขนาดนี้เจก็ได้ทุนไปเที่ยวดาวอังคารแล้วค่ะพกทุนมาที่800กว่าบาทเนาะนิดหน่อยแล้วก็ได้กำไรมา 3,000 กว่าบาทโอ๊ยชิวๆสบายๆไข่ดอกอ่ะก็แปลกเนาะไม่ใช่แปลกหรอกมันแบบเป็นครั้งแรกที่เจได้ฟรีในฟรีมา2รอบติดกันเลยนะ ในการซื้อไม้เดียวเนาะก็ได้มา18หมุนก็ถือว่า ได้กำไรมาเยอะอยู่นะแล้วก็มีโอกาสที่จะเอาทุนไปซื้อดาวไปซื้อดาวอังคารที่ไหนล่ะจะ ไปซื้อจรวดไปเที่ยวดาวอังคารแล้วค่ะโอเคก็ประมาณนี้ก็พอค่ะ มาเล่นให้ดูเนาะก็ในช่วงแล้วเจก็เล่นในรอบ Lucky Time ด้วยแหละ ก็ประมาณนี้นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เจด้วยนะคะไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบเนาะโอเคค่ะได้กำไรแล้วค่ะไปแล้วค่ะบายค่ะ